สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมที่ดินติดหนองหลวงนะครับ แปลงสองไร่ เป็นที่เนินนะครับ เป็นที่เนินนิดๆ ถนนคอนกรีตไฟฟ้าหน้าที่ดินห่างจาก ถนน อาร์ สาม เอ ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ แปลงนี้อยู่เขต อำเภอเวียงชัยนะครับ บ้านปงหลวงนะครับ จังหวัดเชียงราย หน้ากว้างของที่ดินอยู่ที่ สิบแปด เมตรนะครับ หน้ากว้างจาก ติดถนนคอนกรีตเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับ สิบแปด เมตร ด้านซ้ายลึกเข้าไป หนึ่งร้อยสามสิบเก้า เมตร ด้านหลัง กว้างอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เมตร ส่วนด้านขวา ลึกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เมตรนะครับ แปลงนี้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ในพื้นที่ น่า
จากของเจ้าเนี่ยนะ
นยัต อันนี้เป็นปลูกมันสำปะหลังมันก็
แม่น
แล้วทำไมมันดูเหมือนหญ้า
เอาย่ามขึ้นจ้ะ
อ๋อ
แล้วเปิดมาหาทีเดียว
ดูดูสวนรอบๆสวยนะครับ
มันสำลังมันใกล้คุดแล้วผม
ตรงข้ามแปลงจะเป็นหนองน้ำสาธารณะหนองหลวงนะครับ แปลงนี้ ถนนสาธารณะนะครับ เป็นเขตของหนองหลวงนะครับ ข้างในมีวัดป่าธรรมประทีปนะครับ วัด ลุงยัดลุงยัด กำลังหาแนวเขตนะครับ ข้างในเป็นวัดป่านะครับ ถนนนี้มาทีหลังนะครับ เป็นถนนสาธารณะ แต่มาทีหลังใน ใบเอกสารเลยไม่มีคำว่าทางสาธารณประโยชน์นะครับ เห็นผู้ใหญ่บ้านแกบอกว่ามาทีหลังนะครับ ทางมาทีหลัง แปลงนี้จะเป็นเนินนิดๆนะครับ เนินนิดๆ เสาไฟฟ้าหน้าที่ดิน เจอไหมครับ
หน้ากว้างฟังนี้หน้ากว้างอะไรวะ
สิบแปด เมตร
สิบแปดเขานับจากเสาของเจ้าของสวนนี่บอก
อ่า ลองลองกะคร่าวๆดิประมาณไหน ถ้าไม่เจอก็ต้องสอบเขตนะครับ แปลงนี้ ปหลวงอันถนนนี่มาที่หลังครับ
ถนนที่หลัง
ถนนสร้างที่หลังแต่ ถนนละไปไปไปไหนไปวัดอย่างครับนี่ชื่อวัดอย่าง
วัดขันติอุดมธรรม
อ๋อถนนนี้สร้างมาทีหลังนะครับไปทางวัดสันติอุดมธรรมนะครับ
สิบแปดประมาณนี้
ขอโทษด้วยนะครับครั้งแรกพูดผิดไปนะครับเป็นวัดสันติอุดมธรรม ประมาณไหนน่ะ
ประมาณนี้
แปลงนี้เป็นรูป สี่เหลี่ยมนะครับสี่เหลี่ยมยาวเข้าไปนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวเข้าไป
ไหน นี่
ด้านหน้าอยู่ตรงข้ามหนองน้ำนะครับ มีไฟแต่ว่าน้ำต้องเจาะเองนะครับเพราะว่า ไม่ค่อยมีหมู่บ้านอาศัยเยอะนะครับเข้ามาข้างใน
แกงแกงเกียน แกงเกียนมึงมึงของเจ้าเนี่ย ที่เขาพัง ป้าย ที่เขาพังนะ
เนี่ยห้าสิบแปดนี่ประมาณเนี้ยจากแค่
ของน้ำไล่เลย
ด้านข้างติดสวนของชาวบ้านนะครับซึ่งล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะครับมีรั้วลวดหนามหนึ่งด้าน อันนี้คือเขตเขตหนองหลวงรักเนาะ นี่ครับ ก็คือ จากแนวนี้ไปอีกสิบแปดเมตรนะครับ ด้านข้างติดสวนชาวบ้านเนาะ ปลูกอย่างนี้น่า ถ้าข้างนี่คริสนากะ หรือประดู
ต้น
เหมือนประดูอ่ะ
ผสมผสม ดูซัก
เป็นไม้ป่านะครับ
ตะโก
สวนด้านข้างปลูกไม้ป่า สวนนี้ปลูกอะไรนะปลูกปลูกหญ้าเนาะ <laughs> ปลูกมันสำปะหลัง
มันมันสำปะหลัง
อ๋อปลูกมันสำปะหลังนะครับ
แล้วหญ้าหญ้ามันขึ้น
แต่หญ้ามันขึ้นกลบนะครับเยอะเลยนะครับ
เดี๋ยวมันเกแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ลงแล้ว
เป็นเนิน slope ขึ้นไป
ติดน้ำติดน้องหลวงเลยนั่นน่ะ
ด้านหน้าตรงข้ามนะครับตรงข้ามหนองหลวง
แต่หาสนดไม่เจอเดี๋ยวต้อง ต้องต้องต้อง เขาต้องไอ้ ขุดมันขายก่อนถึงจะ ชัดละ
ไหน
ด้านซ้ายใช่ไหมไปตั้งมันไม้น้ำเย็นด้วยแหละ
ไปทางแม่อ้อมเนี่ย
อ๋อไปตั้งเส้นไม้อ้อเลย
เออ ลูกจากแม่อ้อเข้าไปไหนเห็น เท้าลูกบนหมาเท้าเลี้ยวขวาเข้าแม่อ้อเข้าเลี้ยวขวาพดเอาทางหลวง
นะถ้าได้ถ้าอยากได้ตีถูกๆก็ต้องเข้าป่าเขาดงอ่ะ
เออ มันเป็นชื่อไว้เรื่องนี้แต่
แล้ววันหน้านี่จะมีการมีสีเนาะ
อืมแม่นอยู่
ข้าบาดเดือดร้อนนี่นะ
อืมอันต่างนี่มันโพสต์ว่าเขาเอาขี้ผึ้งเนี่ยไป กว้างหันเสียหน้าเออฮะเนี่ย รถไฟไปได้อย่าง
ที่เป็นสันนี่เป็นของหลวงหมด
หมด นี่มีขึ้นอยู่คน
เป็นคนชาวบ้านมาทำมาหากินได้อยู่
เออ
แต่พิษณุ
เดี๋ยวพาไปชมทางออกจากแปลงนี้เลยนะครับ ตามผมไปชมเลยนะครับ ไปเนี่ยไป
มาจมเม็ดป่าที่ดมชะโนตอนนี้ก็มีหมดเลยเม็ดนะ
พอพูดเนาะก็สามไร่
เดี๋ยวพาไปชมทางออกนะครับจากแปลงนี้แปลงนี้เชื่อมต่อกับ
ห้องไร่เจ็ดแสน
อาร์ สาม เอ นะครับแปลงนี้ ถนนสาธารณะมาทีหลังนะครับ เป็นเขตหนองเนาะเราทำถนนเข้ามาเนาะ
อ่า
แต่ก็เป็นสาธารณะเนาะ
อืม
กี่เฮา มาแต่ใดนี่เลี้ยวซ้ายแต่
ใช่
เลี้ยวซ้ายนะครับ วัดป่าขันติอุดมธรรมวัดป่าขันติอุดมธรรม อ๋อวัดนี่เอาถนนเข้ามาเองเนาะ
อืม
ซ้ายขวานี่ของนายทุนมูลค่าเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
ซ้ายขวานี่ ด้านขวานะครับของนายทุนหมดแล้วนะครับด้านซ้ายก็เป็นหนองหลวงครับ ถนนนี่กว้างสี่เมตรได้เนาะแล้วก็ไหลทางนี่ยากขึ้นเลยนะ ไม่ค่อยได้ ตัดยาก นี่ครับออกมาถึงถนน เอ เอช สาม นะครับ ด้านซ้ายมือของเราก็จะไปเชียงรายนะครับด้านขวามือก็จะไปทางเชียงของนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับจากถนนเส้นนี้เข้าไปแปลงที่ดิน ไปอำเภอเวียงชัย สิบ กิโลนะครับ เชียงราย สิบเก้า กิโล ก็ สนใจแปลงนี้ก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าแอดไลน์วสันต์ ดอทไทยแลนด์ นะครับ
เอวเนี่ยเอวเนี่ย
ส่วน คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ